สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Volley Talk TH นะครับกลับมาเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับก็มาพูดคุยกันนะครับหลังเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกของทางญี่ปุ่นที่จบลงไปนะครับซึ่งสัปดาห์นี้นะฮะก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ 8 ของการแข่งขันแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันสัปดาห์แรกของเลกที่ 2 แต่ว่าเป็นการแข่งขันเลกที่ 2 ที่จะแข่งขันติ่งไว้สัปดาห์เดียวนะฮะหลังจากนั้นก็จะพักยาวไปเกือบจะ1เดือนนะฮะก่อนที่จะกลับมาเล่นที่ก็คือในช่วงต้นเดือนมกราคมนะฮะในปีหน้าเลยสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าทีมที่ทำผลงานได้ดี2เกมนะฮะทั้งเสาร์แล้วก็อาทิตย์นี้ก็ต้องยกให้ JT Marvelous นะฮะก็ผลงานยอดเยี่ยมคว้าชนะ 3-0 เซตทั้ง2เกมเลยขณะที่ทีมที่ทำผลงานได้ดีรองลงมาก็ต้องเป็น Toyota Auto Body Quincy ของพรพันธ์นะครับก็ชนะ1แพ้1นะฮะส่วน PFU BlueCats หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยชนะ2เกมรวดนะครับมาในสัปดาห์นี้ผลงานก็ต้องบอกว่า drop ลงไปนิดนึงนะฮะก็แพ้ไปทั้ง2เกมเลยเดี๋ยววันนี้มาไล่เรียงดูรายละเอียดของแต่ละเกมกันนะครับว่าผลงานของแต่ละทีมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสัปดาห์นี้ขออนุญาตเริ่มต้นกันที่ JT Marvelous ของทัดดาวนึกแจ้งกันบ้างนะครับผมในสัปดาห์ที่ 8 นี้นะครับทัดดาวก็ยังคงไม่มีชื่อลงสนามทำการแข่งขันก็ทาง JT เลยนะครับอย่างที่พูดคุยกันไปนะครับเรื่องของทัดดาวเนี่ยคงต้องให้เวลาน้องสักระยะใหญ่ๆเพราะว่าตัวผู้เล่นของ JT ตอนนี้ก็ค่อนข้างลงตัวนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการไปซ้อมการปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมอาจจะยังทำได้ไม่ดีพอนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ให้กำลังใจน้องแนนกันต่อไปนะครับหวังว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้เราคงจะได้เห็นแนนลงสนามช่วยทีม JT Marvelous อย่างเร็วที่สุดนะครับผมในสัปดาห์นี้นะครับเลกที่2 JT ลงเล่นเมื่อวันเสาร์นะครับพบกับฮิซามิสึสปริงนะสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าสปริงนั้นเป็นเจ้าบ้านนะครับผมโดยตัวผู้เล่นของทาง JT ก็ยังคงจัดชุดใหญ่ชุดเต็มเหมือนเดิมนะครับทั้งอันเดียดูนะครับโมมิอากิไฮชิโคโตนะนะครับทานากะมิซุกิอาคุตากาวะไอกะส่วนคนที่หายไปคือโอกาวะอันนานะครับสัปดาห์นี้ก็คงใช้ทากากิบาระนานะเป็นตำแหน่งบอลเร็วเกมในวันนี้เนี่ย JT ถือว่าเล่นได้อย่างดีนะครับแต่ว่าทางฝั่งของสปริงก็ถือว่าไม่ใช่ทีมที่จะกินได้ง่ายๆนะฮะสปริงเองก็มีเกมรุกเกมรับที่ดีเช่นเดียวกันแล้วก็ด้วยเรื่องของชื่อชั้นนะฮะฤดูกาลนี้อาจจะเป็นซีซั่นที่ไม่ค่อยดีเหมือนกับในฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ว่าพวกเธอก็ถือว่านัดนี้เล่นได้ดีนะแพ้ JT ไปไม่ขาดมากนะครับ27 25 25 23 25 23คือแต่ละเซตเนี่ยแพ้ไปเซตละ2แต้มเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมนัดนี้ให้กับทาง JT ก็คืออันเดรียดูนะครับทำไป24คะแนนด้วยกันนั่นก็คือผลงานในวันเสาร์ของทาง JT นะครับที่ชนะทางสปริงไปได้ 3-0 ส่วนเกมในวันอาทิตย์นะครับทางด้านของ JT ก็ลงสนามต่อเนื่องนะครับวันอาทิตย์ JT พบกับโอกายาม่าซีเก้ารองแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับโดยผลงานในเลกแรกเป็นทางด้านของ JT ที่เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะมาได้ 3-0 เซตเกมนี้นะครับ JT จัดตัวผู้เล่นชุดใหญ่เหมือนเดิมนะครับทั้งทากากิบาระนานะอาคุตากาวะไอกะอันเดรียรูทานากะมิซุกิไฮชิโคโตนะและโมมิอากินะครับ ส่วนทางฝั่งของโอกายาม่านะครับสัปดาห์นี้นะครับเกมเมื่อวันเสาร์เนี่ยโอกายาม่าแพ้กับไซตามะอาเกโอเมดิกส์มา1-3 เซตเพราะฉะนั้นนัดเนี้ยโอกายาม่าเองก็เหมือนกับต้องบังคับชนะไกลๆนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยสถานการณ์ของทีมก็อาจจะยากหน่อยในการลุ้นเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับ โดยโอกายาม่าก็สัปดาห์นี้ไม่มีมิชิตะฮารุกะนะครับมีชื่อแต่ว่าไม่ได้ลงสนามนะครับตัวผู้เล่นของทีมก็มีวาตานาเบะซานาเอะนะครับฟุรุโกวะอาโออิอันคาเดดะชูกะนากาเซโซระแล้วก็คาวาชิมะไอมินะครับผมเกมแรกทั้ง2ทีมถือว่าเล่นกันได้อย่างสูสีนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมไปถึงช่วงกลางเกมนะทำแต้มเสมอกันไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งทั้ง2ทีมไปเสมอกันที่ 24-24 ช่วงนั้นเนี่ยพอเข้าแต้มเดียวทั้ง2ทีมมีโอกาสที่จะปิดเกมได้นะครับมีโอกาสได้ขึ้นนำแต่ก็ไม่มีใครสามารถทำได้นะครับจนกระทั่งดิวก็ไปถึงแต้ม 33-33 แล้วก็สุดท้ายก็เป็นทางด้านของ JT ที่ชนะไป 34-32 นะครับส่วนเซตที่2นะครับ JT ก็ทำผลงานได้ดีกว่านะครับออกตัวนำตั้งแต่ช่วงต้นเกม 8-4 แล้วก็ทิ้งห่างไป 14-6 หลังจากนั้นโอกายาม่าถือว่าเล่นได้หลุดนะครับในเซตนี้แล้วก็สุดท้าย JT ชนะไป 25-9 นะครับนำไป 2-0 เซต เซตที่3นะครับทั้ง2ทีมเล่นกันได้อย่างสูสีในช่วงต้นเกมนะครับแต่พอเริ่มในช่วงกลางเกม JT เป็นฝ่ายที่ทำแต้มหนีห่างโดย JT มีเกมรุกที่ดีแล้วก็มีเกมรับที่ยอดเยี่ยมนะครับทำแต้มหนีไป 20-15 จนกระทั่งเอาชนะไป 25-17 นะครับทำให้ JT ชนะโอกายาม่าไป 3-0 เซตนะครับ 34-32 25-9 แล้วก็ 25-17 แอนนี่ดูนะครับของทาง JT ก็ทำแต้มสุดๆในนัดนี้ไปที่ 21 คะแนนขณะที่รองลงมาเป็นทานากะมิซุกินะครับของทาง JT เช่นเดียวกันทำไป 17 คะแนน รวมผลงานของทาง JT นะครับลงเล่น2เกมในสัปดาห์นี้ก็ชนะรวดทั้ง2เกมรวมผลงานทั้งฤดูกาลนะครับชนะ 11 แพ้ 2 มาอยู่ 32 คะแนนขยับขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงของตารางนะครับขณะที่โอกายาม่าซีเก้าชนะ 7 แพ้ 6 มี 19 คะแนนนะครับอยู่อันดับที่ 5 สัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าโอกายาม่าแพ้ทั้ง 2 เกมทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลยนะครับผมเกมในนัดต่อไปนะครับ JT จะกลับมาลงเล่นอีกทีในวันที่ 16 มกราคมปีหน้าเลยนะครับโดยเฉพาะกับ ADC Red Rocket นั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าผลงานของทาง JT ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับเกมการแข่งขันของทีมนั้นมันดูไหลลื่นแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะไม่กดดันเหมือนกับเกมที่ผ่านมาที่พบกับทางโทเรนะครับคือต้องบอกว่า JT กลับไปปรับเกมแก้จุดของตัวเองได้ดีมากนะครับจนกระทั่งสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้ง2นัดนะฮะต้องแสดงความยินดีด้วยนะฮะกับทาง JT ในสัปดาห์นี้นะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเราพูดถึงทีละทีมแล้วกันนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้นะครับ PFU BlueCats กับ Toyota Auto Body Quincy กลับมาลงสนามเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขออนุญาตพูดถึงทางด้านของ PFU กันก่อนแล้วกันนะครับผม PFU BlueCats เกมในวันเสาร์นะพวกเธอลงสนามพบกับทีมโทเรแอโร่นะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมพูดแซวไว้นะครับว่า PFU ถ้าเล่นดีอย่างเงี้ยเจอโทเรน่าจะสู้สนุกนะน่าจะสู้สูสีแต่กลายเป็นว่าพอมาเจอกับโทเรจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่คิดไว้นะครับผม PFU เนี่ยตั้งแต่2นัดสุดท้ายของเลกแรกเนี่ยชนะได้ทั้ง2เกมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขตลอดทั้งสัปดาห์ของทาง PFU เลยก็ว่าได้นะครับเพราะตัวผมเองก็คิดว่าฟอร์มการเล่นแบบนี้ของทาง PFU น่าจะทำได้ดีแล้วนะครับผม ซึ่งนัดเนี้ยตัวหลักของทาง PFU ไม่เปลี่ยนจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับตัวหัวเสา2คนก็เป็นโรสแลนดี้อคอสตานะครับจับคู่กับทางทากาโซมินามิตัวบนเร็วนะครับก็เป็นมุราคามิคาซุมิเบอร์6นะครับจับคู่กับทางวาตาบิกินัตสึมิส่วนตัวเซตนะครับก็เป็นยามาชิตะฮารุกะจับคู่กับโฮเรกุจิอายากะในตำแหน่งบีหลังส่วนโทเรก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับตัวหลักเขาทั้งอิชิกาวะมายุคุรุโกะอายานะคุรัน3คนนี้ก็ลงสนามพร้อมกันทั้งหมดเลยนะฮะเกมในเซตแรกนะครับทางด้านของโทเรโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับโทเรเองออกตัวได้ดีจังหวะเกมรุกก็ยังทำได้ดีนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงคือ เกมรับของโทเรคือมันเหนียวตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับจังหวะเกมรุกที่แบบหนักๆของออสตาทำอะไรโทเรไม่ได้เลยนะครับคือนานๆทีจะได้แต้มจากเกมรุกแล้วก็เซตแรกเนี่ยเป็นทางด้านของ โทเรชนะไป 25-16 ช่วงท้ายเกมเนี่ยทางด้านของ PFU ส่งหทัยรัตน์ลงมาแทนวาตาบิกิด้วยนะครับแต่ก็สุดท้ายก็ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับก็ เป็นโทเรชนะไปอยู่ดี เซตที่2นะครับหทัยรัตน์ได้ลงสนามเป็นตัวจริงแทนที่ของวาตาบิกิตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับรวมไปถึงในเซตเนี้ยทางด้านของ PFU ถือว่าทำเกมได้ดีขึ้นนะครับพอทำแต้มเบียดกับทางโทเรคือก็สามารถที่จะตีเปลี่ยนกันไปได้เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งแต้มไปเสมอกันอยู่ที่ 12-12 นะครับผมหลังจากนั้นทั้ง2ทีมก็ถือว่าทำแต้มคู่คี่สูสีนะครับผัดกันได้แต้มกันอยู่ทั้ง2ทีมแต่พอจะถึงช่วงแต้ม 20 นะครับโทเรดันไปขึ้นนำ 21-18 ช่วงนั้นเหมือนจะช็อตไปนิดหนึ่งนะสำหรับทาง PFU แต่พอขอเวลานอกกลับมา PFU ก็ไล่ตามตีเสมอได้ที่แต้ม 23-23 นะครับแต่พอเสมอได้ไม่สามารถที่จะแซงได้นะครับ PFU แพ้ไป 25-23 นะครับผมทำให้ทางโทเรนำไป 2-0 เซต เซตที่3หทัยรัตน์ยังคงได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับแต่เซตนี้เกมของ PFU drop ลงไปเยอะนะแล้วก็โทเรเองพยายามที่จะเร่งเกมเพื่อจะปิดเกมให้ได้นะครับแล้วสุดท้ายพวกเธอก็ทำได้นะฮะเอาชนะไป 25-18 สรุปผลการแข่งขันนะครับโทเรแอโร่ชนะ PFU ไป 3-0 นะครับ 25-16 25-23 แล้วก็ 25-18 ยานาคูรันนะครับทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ที่ 18 คะแนนนะครับขณะที่รองลงมาเป็นโรสแลนดี้อคอสตาของ PFU ทำไป 16 คะแนน ขณะที่อาไทยรัฐนะครับแม้ว่าเกมการแข่งขันในนัดนี้เธอเองจะไม่ได้มีโอกาสตีเลยนะครับโอกาสตีของเธอนี่0ครั้งเลยแต่ว่าเธอเองสามารถบล็อกช่วยทีมได้ทั้งหมด2คะแนนด้วยกันขณะที่อีกคู่นึงนะครับ TOYOTA Auto Body Queenseis นะครับของพรพรรณ เกิดปราชญ์ลงสนามในเกมวันเสาร์พบกับฮิตาชิริวาเล่นะครับสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะครับต้องย้อนกลับไป2สัปดาห์ก่อนโตโยต้าถือว่าผลงานค่อนข้างโอเคนะฮะแต่พอย้อนกลับมาอีกสัปดาห์หนึ่งโตโยต้าแพ้ไปทั้ง2เกมนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยถ้าเราจำกันได้ก็คือแพ้ให้กับโอกายาม่าซีเก้าไป 2-3 โดยที่นำไป 13-9 แต่ปิดเกมไม่ลงนะครับสุดท้ายก็แพ้ไป 15-17 นะถ้าผมจำไม่ผิดคือมันก็ยังเป็นฟอร์มที่โอเคอยู่สำหรับทางโตโยต้านะครับแต่พอมาเกมในสัปดาห์นี้นัดวันเสาร์เนี่ยโตโยต้าส่งพรพรรณ เกิดปราชญ์ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ตัวหลักก็ยังคงใช้ชุดเดิมนะฮะไม่จะเป็นทั้งยาบุตะมิโฮโกะนะครับชิกิฮาระฮินาตะวาตานาเบะอายะอารากิเอริกะแล้วก็อินเรสโรไกเต้ส่วนทางฝั่งของฮิตาชิก็มีโอซานาอิมิวาโกะอุเอสกะรุโกะฮานาแท็บพวกเนี้ยนะครับเป็นตัวหลักของทีมแต่ต้องบอกว่าเกมในวันเสาร์เนี่ยเกมของโตโยต้า เท่าที่ผมดูเลยผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้าง หลุดไปเยอะนะครับเกมค่อนข้างสเปะสปะฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทางโตโยต้าในวันเสาร์ จังหวะเกมรับต้องบอกว่าขออนุญาตนะฮะคือรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเลยนะฮะเกมรับเสิร์ฟของทีมเนี่ยหลุดค่อนข้างบ่อยทำให้ตัวเซตเนี่ยไม่สามารถที่จะจ่ายบอลให้กับตัวบอลหลักหรือว่าบอลสูตรบอลทีเด็ดของทีมได้นะครับมีปัญหาเรื่องของเกมรับค่อนข้างเยอะส่วนหนึ่งก็ต้องชมนะของฮิตาชิที่ทำเกมเสิร์ฟได้ดีด้วยนะครับเราจะบอกว่าโตโยต้าผิดพลาดในเรื่องของเกมรับอย่างเดียวก็คงไม่ได้ก็ต้องชมทางด้านของฮิตาชิที่เสิร์ฟดีด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่ากลายเป็นว่าพอเกมรับของทีมมันไม่เข้าเนี่ยบอลของโตโยต้ามันก็เลยดูสเปะสปะนิดนึงนะครับมันดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับตัวผู้เล่นอย่างโซโลไกเต้ก็ไม่สามารถที่จะช่วยทีมได้ตัวผู้เล่นอย่างอารากิก็แทบที่จะเรียกว่าออกสกอร์ค่อนข้างน้อยเช่นเดียวกันเซตแรกนะครับเป็นทางด้านของฮิตาชิที่ชนะไป 25-20 โดยที่ทางด้านของฮิตาชินำไป 16-9 ด้วยนะฮะหลังจากในช่วงครึ่งทางแต่หลังจากนั้นก็เหมือนจะไปผ่อนในช่วงท้ายแต่ว่าก็ยังชนะได้อยู่ดีนะครับ 25-20 เซตที่2นะครับโตโยต้าเปลี่ยนเกมเลยนะครับส่งยามากามิลงมาเล่นแทนพรพันธ์แล้วเป็นการเล่นยาวเลยแต่ก็อย่างที่บอกครับเกมในวันเสาร์ของทางโตโยต้าเนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเกมรับแล้วก็จังหวะเกมรุกพอบอลมันไม่เข้าเนี่ยการที่จะจ่ายให้กับตัวตีได้ตีมันก็เลยมีปัญหาสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วกลายเป็นว่าเซตเนี่ยทางด้านของฮิตาชิก็ยังคงเล่นได้อย่างมั่นใจนะครับแล้วก็ชนะไป 25-19 นำไป 2-0 เซตนะครับส่วนเซตที่3เกมก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับโตโยต้ายังหาจุดของตัวเองที่จะเล่นได้ดีเหมือนในเกมนัดที่ผ่านมายังไม่ได้นะครับสุดท้ายฮิตาชิก็ชนะไป 25-19 อีกเซตหนึ่งนะครับสรุปผลการแข่งขันฮิตาชิชนะโตโยต้า 3-0 นะครับ 25-20 25-19 แล้วก็ 25-19 นะครับผมโดยที่ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของทางโตโยต้านั้นเป็นยาบุตะเบอร์ 17 นะครับทำไป 14 แต้มก็ถือว่าทำไป อาจจะเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยทีมถือว่าออกสกอร์ได้ค่อนข้างน้อยแล้วก็เกมบล็อกจากที่ก่อนเนี่ยเคยทำได้เยอะนะครับนัดนี้ถือว่าทำได้น้อยมากนะครับทำได้แค่5คะแนนขณะที่เกมบล็อกของฮิตาชิเนี่ยทำไป12คะแนนนะครับถือว่าห่างกันเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวนี่ก็เป็นเกมของโตโยต้าในวันเสาร์นะครับผมส่วนเกมในวันอาทิตย์นะครับทั้งสองทีมโคจรมาเจอกันนะครับระหว่าง Toyota Auto Body Quincy พบกับ PFU BlueCats นะครับก่อนเกมที่ทั้งสองทีมลงสนามเจอกันเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นพรพันธ์และก็ไทยรัฐลงสนามคืออย่างที่บอกกันไปว่าไทยรัฐแม้ว่าจะได้ลงสนามบ้างแต่ผมกลับมองว่าเป็นการลงสนามเพื่อลงมาเปลี่ยนเกมหรือว่าเปลี่ยนแท็กติกหรืออาจจะเป็นการลงเล่นเพื่อพักตัวหลักนะครับเพราะว่าเกมที่พบกับทางด้านของโทเรในเซตที่3ทาง PFU ก็เปลี่ยนเอาวาตาบิกิลงมาเล่นคู่กับทางด้านของไทยรัฐเช่นเดียวกันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาพยายามลองแท็กติกลองปรับเกมใหม่ๆอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของ PFU ขณะที่เกมการเล่นของทั้งสองทีมที่เจอกันนะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกนะแต่ผมค่อนข้างเสียดายกับฟอร์มการเล่นของทาง PFU สักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าถ้าพูดถึงในแมตช์ที่ PFU คว้าชัยชนะมาได้2เกมในสัปดาห์ที่แล้วนะฮะกับฟอร์มการเล่นของโตโยต้าผมมองว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะนะ PFU เล่นด้วยความมั่นอกมั่นใจในช่วงที่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ก่อนหน้านี้นะครับแต่กลายเป็นว่ามานัดเนี้ยนะครับ PFU กลับเล่นได้ drop ลงเยอะมากแล้วก็ต้องชมทางโตโยต้าที่ในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่เจอกับทาง PFU เนี่ยเล่นได้ดีอย่างมากเลยทีเดียวมาดู line up กันก่อนนะครับ โตโยต้ายึดผู้เล่น 6 คนแรกจากเกมเมื่อวันเสาร์นะครับก็มีพรพันธ์ยาบุตะชิกิฮาระวาตานาเบะอารากิแล้วก็โซโรไกเต้นะครับผมขณะที่ PFU ของโค้ชซากาโมโต้เนี่ยก็ส่งผู้เล่น 6 คนแรกชุดเดิมลงสนามนะครับทั้งโฮริงุจินะครับเล่นบีหลังคู่กับยามาชิตะตัวเซตนะครับหัวเสา2คนนะครับโรสแลนดี้ก็จับคู่กับทากาโซส่วนโมเดลก็ยังคงเป็นมุราคามิแล้วก็วาตาบิกินะครับผมเกมเซตแรกทั้ง2ทีมเล่นได้อย่างสูสีนะครับผัดกันนำผัดกันตามแล้วก็แต้มในช่วงต้นต้องบอกว่าหนีห่างกันไม่เยอะมากนะครับทั้ง2ทีมยังทำแต้มได้ดีกันอยู่แต่พอมาถึงช่วงกลางเกมโตโยต้าเริ่มที่จะครองเกมได้นะครับจังหวะเกมรับถือว่าทำได้ดีขึ้นคือต้องบอกว่าข้อผิดพลาดจากการรับเสิร์ฟเมื่อวันเสาร์เนี่ยโตโยต้ากลับไปทำการบ้านได้ดีแต่ส่วนหนึ่งผมก็มองว่าเกมเสิร์ฟของทาง PFU ไม่ได้เคี่ยวเหมือนกับทางด้านของฮิตาชิมากนักนะครับทำให้จังหวะการเปิดบอลเนี่ยมันทำได้ง่ายมากขึ้นและอีกอย่างนึงเนี่ยเหมือนกับว่าบอลเสิร์ฟ PFU ไม่ได้จี้ไปที่คนใดคนหนึ่งเหมือนกับเกมที่ฮิตาชิลงสนามพบกับโตโยต้านะครับคือนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าพยายามที่จะเปลี่ยนคนรับเสิร์ฟนะจี้คนรับเสิร์ฟทำให้เกมรับเสิร์ฟของทางโตโยต้ามันทำได้ดีนะครับแล้วก็พรพันธ์ก็สามารถที่จะออกบอลได้หลากหลายแล้ววันนี้ต้องชื่นชมอินเดียโซโลเกเต้คือฟอร์มเมื่อวันเสาร์เนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีมากนักแต่พอกลับมาในวันอาทิตย์เนี่ยโซโลเกเต้กลับมาเล่นด้วยความมั่นใจจังหวะทำเกมรุกถือว่าตีเท่าไหร่ก็ได้แต้มค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันในช่วงกลางๆเกมนะครับทางด้านของโตโยต้าก็เป็นฝ่ายขึ้นนำได้นะครับ 20-19 แล้วก็เป็นฝ่ายปิดเกมเอาชนะไป 25-22 คือจะเห็นได้ว่าช่วงท้ายอ่ะ PFU ก็มีโอกาสแต่ว่า แต้มท้ายๆอ่ะดันไปหลุด เกมนั้นเนี่ย PFU ติดนิดนึงนะครับคือเป็นฝ่ายที่ตามหลังตลอดคือเกมสูสีก็จริงแต่ว่าจังหวะทำ side out ของทาง PFU ก็ถือว่าทำได้ดีในหลายครั้งได้หลายแต้มนะครับคือสามารถตีเปลี่ยนกลับมาได้แต้มอยู่บ่อยครั้งเช่นเดียวกันแล้วก็จังหวะที่ตัวเองอ่ะพอทำแต้มไปเท่าอย่างช่วงท้ายเนี่ยแต้มไป 19-19 แต่พอเป็นว่าตัวเองลงไปเสิร์ฟเนี่ยกลับเสิร์ฟเอาชัวร์นะครับเพื่อที่จะ save block หรืออะไรก็ไม่รู้อะฮะพอเสิร์ฟเอาชัวร์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็โดนทางด้านของโตโยต้าสวนเกมกลับมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะตีเปลี่ยนกลับคืนมาได้คือพอถึงช่วงเวลาสำคัญที่ PFU สามารถตีเสมอได้แต่ไม่สามารถที่จะทำแต้มแซงมาได้ทำให้ทางด้านของโตโยต้าชนะไปก่อนในเซตแรกนะครับ 25-22 ทีนี้เกมเข้าสู่เซตที่ 2 ต้นเกมยังสูสีนะครับ PFU เล่นได้ดีนะครับผมยังคิดว่ามันยังมีลุ้นที่จะเอาชนะได้บ้างนะครับรวมไปถึงโตโยต้า ขอสักเซตแล้วกันนะฮะขอให้ PFU สักเซตหนึ่งหน่อยจะได้ลุ้นกันมันกว่านี้แล้วต้นเกมผมก็ยังมองว่ามีโอกาสนะครับแต่พอไปถึงช่วงกลางๆเกมนะครับโตโยต้าโอ้โหเสิร์ฟดีมากแล้วก็ PFU สเปะสปะไปหมดเรื่องของเกมรับนะครับแล้วไม่ว่าจะเปลี่ยนหัวเสาเปลี่ยนตัวเซตเปลี่ยนตัววีหลังเปลี่ยนอะไรลงมาก็ไม่สามารถที่จะตีเปลี่ยนกลับคืนเอาความได้เปรียบกลับมาอยู่ฝั่งของตัวเองทำไม่ได้นะครับสำหรับทาง PFU สุดท้ายเนี่ยโตโยต้าชนะไปขาดเลยนะครับ 25-12 คือตียังไงก็ได้ตียังไงก็ได้นะผมว่าเซตเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับทางโตโยต้าสำหรับฟอร์มการเล่นนะครับผม ส่วนเซตที่3เซตเนี้ย PFU กลับมาเหมือนไปคุยกันใหม่นะครับไปคุยกันใหม่แล้วว่าเฮ้ยต้องเอาให้ได้ละไม่งั้นไม่ไหวละเซตเนี้ย PFU เล่นดีนะครับเล่นดีตั้งแต่ช่วงต้นเกมไปถึงช่วงกลางๆเกมเนี่ยเซตเนี้ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างเสียดายมากที่สุดกับฟอร์มของ PFU ที่น่าจะดีกว่านี้นะครับแล้วก็เซตเนี้ย PFU นำไป 6-3 นะครับแล้วก็ช่วงกลางเกมเนี่ย PFU มีโอกาสที่จะฉีกแต้มหนีห่างได้แต่ว่าโตโยต้าก็ไม่ยอมนะครับคือ เซตเนี้ยเป็นเซตที่ค่อนข้างแต้มค่อนข้างสูสีมากนะฮะแล้วก็ ในช่วงท้ายนะครับโตโยต้าก็เป็นฝ่ายที่แซงนำไป 21-19 นะครับหลังจากที่เสมอกัน 19-19 พอฉีกแต้มนำได้2แต้มปุ๊บเนี่ยโตโยต้าเหมือนหลุดบ่วงได้นะครับเหมือนจากที่โดนมัดอยู่แล้วแบบแก้มัดได้แล้ววิ่งยาวเลยทีนี้เข้าเส้นชัยชนะไป 25-21 นะครับโตโยต้าก็ชนะไป 3-0 นะครับ 25-22 25-12 แล้วก็ 25-21 เป็นชัยชนะที่ค่อนข้างดีนะครับในนัดนี้นะครับสำหรับผมมองว่าเสียดายนิดนึงนะคือไม่ได้ผิดหวังหรอกเสียดายกับฟอร์มที่น่าจะได้สักเซตหนึ่งอะสำหรับทาง PFU ในเกมนัดนี้นะครับขณะที่พรพรรณนะครับทำไปได้2แต้มจากเกมรุก1แต้มแล้วก็จากเกมบล็อก1แต้มนั่นเองนะครับนี่ก็คือผลงานของทีมของนักกีฬาไทยในสัปดาห์นี้นะครับโตโยต้านะครับชนะ4แพ้9นะครับมีอยู่13คะแนนขึ้นไปอยู่ที่8นะครับขณะที่ PFU ชนะ2แพ้11มีอยู่6คะแนนหล่นไปรั้งอันดับสุดท้ายเพราะว่าในสัปดาห์นี้วิกตอรินาฮิเมจิชนะคุโรเบะอควาเฟลิสด้วยนะครับทำให้แต้มของวิกตอรินาแซง PFU ขึ้นไปอยู่อันดับที่11แทน อันดับตารางคะแนนนะครับอันดับ1ตอนนี้ยังคงเป็นโทเรแอโร่นะครับชนะ13แพ้0มี37คะแนนนะครับอันดับ2เป็น JT ชนะ11แพ้2มี32คะแนนอันดับ3เป็น ADC Red Rocket นะครับชนะ10แพ้3มี31คะแนนอันดับ4เป็น Denso LB นะครับชนะ9แพ้4มี28คะแนนส่วนโอกายาม่าต้องบอกว่าน่าเสียดายนะอย่างที่บอกไปสัปดาห์นี้แพ้ทั้ง2เกมทำให้แต้มของพวกเขาเนี่ยแมตช์ชนะตามหลังเดนโซอยู่2แมตช์ด้วยกันแล้วก็แต้มตามหลัง9แต้มถือว่าสถานการณ์ในการลุ้นเข้ารอบค่อนข้างเหนื่อยนะครับสำหรับทางโอกายาม่าไม่ว่าจะเหลือเกมแข่งขันอีกค่อนข้างเยอะก็ตามทีนะครับผมส่วนโตโยต้านะครับอยู่อันดับที่8นะครับชนะ4แพ้9มี13คะแนนแล้วก็ PFU รั้งอันดับสุดท้ายนะครับชนะ2แพ้11มีอยู่6คะแนนด้วยกันนะครับผมอย่างที่เรียนไม่ทราบกันไปนะครับวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่น1ของญี่ปุ่นจะกลับมาแข่งขันกันอีกทีนึงนะครับในช่วงปีหน้านะครับก็คือเดือนมกราคมปี 2564 นะครับเนื่องจากช่วงนี้จะเบรกนะครับแล้วก็จะหยุดให้กับการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีของญี่ปุ่นปีที่2นะครับในยุคเรวะก็จะแข่งขันกันในระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 นะครับคือจะเล่นกัน2ช่วงคือวันที่ 11 12 13 ในสัปดาห์แรกเป็นรอบคัดเลือกนะฮะจนกระทั่งรอบรองชนะเลิศส่วนรอบชิงชนะเลิศจะเล่นวันที่ 19 แล้วก็ 20 ธันวาคมแล้วก็หลังจากนั้นก็จะพักกันประมาณ2สัปดาห์ก่อนที่จะกลับมาเล่นกันอีกทีนึงนะฮะในวอลเลย์บอลวีลีกวันที่ 9 มกราคมนั่นเองนะครับผม อันนี้ไปดูโปรแกรมของทีมนักกีฬาไทยกันมานะครับโตโยต้านะครับจะลงสนามพบกับวิกตอรินาฮิเมจิในวันที่ 9 มกราคมเป็นเกมนัดต่อไปนะครับในเวลา 14 นาฬิกาแล้วก็เป็นทีมเดียวนะครับที่ลงเล่นในวันที่ 9 แล้วก็ 10 มกราคมก็คือสัปดาห์แรกในการ comeback กลับมาเล่นของ V.League นะครับขณะที่สัปดาห์ที่ 16-17 มกราคมก็จะเป็นสัปดาห์ที่ทุกทีมกลับมาลงสนามครบหมดแล้วนะครับโดย Toyota Auto Body Quincy จะลงสนามพบกับ Denso Airybees ในวันที่ 16 มกราคมเวลา 10 นาฬิกานะครับด้าน JT Marvelous จะลงสนามพบกับ NEC Red Rocket นะครับในเวลา 14 นาฬิกา และ PFU BlueCats จะพบกับไซตามะอาร์เคโอเมดิกส์ในเวลา 13:30 น.ส่วนในวันที่ 17 มกราคมนะครับ JT Marvelous จะพบกับวิกตอรินาฮิเมจิในเวลา 11 นาฬิกาและ PFU BlueCats นะครับจะลงสนามพบกับโอกายาม่าซีเก้าในเวลา 11:05 น.ส่วนการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีนะครับถ้าเกิดว่ามีการถ่ายทอดสดแล้วก็ผมได้มีโอกาสดูเกมนะครับเดี๋ยวจะพยายามมาสรุปผลงานของนักกีฬาไทยให้ได้ติดตามกันนะครับเพราะว่า ทางด้านของ Toyota Auto Body Queenseis จะพบกับ PFU BlueCats ตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับส่วนทางด้านของ JT Marvelous ของทัดดาวเนี่ยก็จะได้ลงเล่นในรอบที่2นะครับก็คือรอบเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าจะรอพบผู้ชนะจากทีมลีกล่างนั่นเองนะครับ ซึ่งรายการนี้จะเป็นรายการน็อกเอาท์นะครับแบบ FA ครับคือแพ้คัดออกแพ้คัดออกนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับแล้วก็ได้ดูบ้างเดี๋ยวผมจะนำผลการแข่งขันมาสรุปให้ได้ติดตามกันส่วนรายการนี้ผมก็เชื่อว่าอาจจะเป็นแมตช์ที่นักกีฬาของไทยได้มีโอกาสลงสนามมากขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะทัดดาวหรือแม้แต่หทัยรัตน์นะครับซึ่งแมตช์นี้เป็นแมตช์บอลถ้วยนะฮะทีมถ้าเกิดอาจจะไม่เน้นก็อาจจะส่งสำรองลงสนามเพื่อจะพักตัวให้มีความพร้อมเต็มที่เพื่อการแข่งขันลีกในช่วงเดือนมกราคมนั่นเองก็รอติดตามกันได้นะครับผมนี่ก็คือสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่น 1 ของญี่ปุ่นนะครับในช่วง V.League Talk คุยหลังเกมวอลเลย์บอลวีลีก 2021 ในสัปดาห์นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมไปถึงคอมเมนต์มาด้วยนะฮะอยากให้ปรับปรุงแก้ไขหรือว่าติชมเรื่องอะไรก็บอกกันเข้ามาได้ผมก็ยินดีรับฟังแล้วก็อ่านทุกข้อความเลยนะครับที่ทุกท่านคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับนี่สวัสดีครับ